เบิ่งพี่น้องเฒ่าสมพงษ์เลามาตลาดก่อนหมู่ เปอเตอเปเตมาก่อนหมู่ บ้านเพิ่นบ่ทันได้มาอยู่ วันนี้มีฝรั่งมาขายมะม่วงเบา ดมเลาอยู่ในบ้าน ในห้องเลานอนอยู่ บ้านเพิ่นบ่ทันมา บ้านโตมาแล้ว ตื่นเต้น แม่นแม่นลืมเอางัวเข้าคอกติ มาชมตลาดยายแจ่มพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนค่ะ นี่ เอาของลงขาย แต่ว่าพี่น้องบ่ทันมา แถวนี้เพิ่นวางโต๊ะไว้ซื่อๆพี่น้องพู้น แต่พู้นไปพู้นไปพู้นยาวไปพู้นไปพู้นมีแต่ร้านค้า แล้วก็ทางนี้ก็ร้านค้า นี่ ตรงไปนี่ก็ร้านค้า แต่เพิ่นบ่ทันมา เรามาก่อนหมู่ ที่ส่วนบุคคล พู้นผู้จัดตลาดจอดรถอยู่พู้น เพิ่นฮอดบ่ทันได้กวาดตลาดซ้ำ มาก่อนเพิ่นแล้ว ตลาดหนองแวงยาวเด้อพี่น้อง ทางนี้ไปหนองสองห้อง ทางนี้ไปทางหนองสองห้อง ทางนี้สิไปทางปอพานเปือยน้อย หนองแวงยาว อำเภอหนองสองห้อง เรามายืนเบิ่งอั่นพ่อใหญ่สมพงษ์เลาจัด จัดโต๊ะเลาพู้น อ่า สู้สู้สมพงษ์สู้สู้ สมพงษ์สู้ตาย สมพงษ์ไว้ลาย สู้ตาย สู้สู้ เป็นกำลังใจให้ แม่นาดมเลาหดน้ำอยู่ แม่นเปิดตลาดซ้ำบ่มื้อนี้ <laughs> คือบ่มี
เปิดตลาดบ่มื้อนี้แม่
<laughs>
ตลาดบ่เปิดแม่
<laughs>
มาก่อนกูมาก่อนกูแปลกใจขนาดเลย
<laughs> ผู้จัดตลาดอยู่ ตลาดเพิ่นเอง ที่เพิ่นเอง อู้ย สี่เหลี่ยมข้างถนนดำ งามงาม ต้น ต้น ต้นอันนี้ต้นหยังเกาะเฮ้ย หูกวางติ ต้นหูกวาง ปลูกจักปีจั่งได้จั่งซี้ อุ้ย ไข่มดแดง รังมดแดงก็มีเดะ
แย่แต่แม่
เอามาก่อนหมู่แหย่ไข่มดแดงได้บ่นี่ ไม่มีเสียง <laughs> ไม่มีเสียงตอบรับ ฮอยเพิ่นแหย่แล้วเนี่ย โอ้ นี่เด้รังใหม่ อืม ต้นหูกวางก็มีไข่มดแดง ทางนี้สิมีอยู่เดะเนี่ย เลาเฮ็ดดีดี อืม แต่งอย่างงามพู้น มีไฟประดับ โอ้ ใครเนี่ย เราเอง พี่น้องเห็นบ่คนสวยยืนอยู่พู้น คนสวยยืนอยู่มีฮอดกระจก โอ๊ย หม้องข้อยบ่ย่างมาหม้องนี้จักเที่ยมีฮอดกระจกให้คนส่อง เบิ่ง ติดต่อไฟไว้เรียบร้อย ปากทางเข้าสองทาง ที่เพิ่นงามงามพี่น้อง เพิ่นซื้อเพิ่นมาปรับมาแต่งเอง โอ๊ย มักแท้ที่แปลงนี้ หม้อง หม้องนี้ก็สิเป็นอีกแถวหนึ่ง หม้องนี้ก็สิเป็นหม้องคนย่างอีกแถวหนึ่ง สวยงามมากเลย ข้างถนน นี่พาย่างอ้อมเด้อนี่พี่น้อง ย่างอ้อมเบิ่งตลาดนัดเพิ่น พอดีมื้อนี้มาก่อนหมู่ มาก่อนใคร จัดจัดจัด
ให้แม่ยาไปเอามาขายที่นี่ล่ะ เดี๋ยวพระคุณ เดี๋ยวพระคุณขายที่นี่